เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ออกมาช่วยเหลือสังคมสำหรับนักร้องลูกทุ่งหน้าตี๋ฉายากระรอกน้อยอ๊อฟ ศุภณัฐที่ได้นำข้าวประมาณ 100 กล่องไปแจกให้ชาวบ้านแถวซอยลาซาลแบบเงียบๆพร้อมกับยืนยันว่าจะมีครั้งต่อไปแน่นอนจะเป็นที่ไหนเมื่อไหร่นะคะเดี๋ยวประกาศให้ทราบกันอีกทีค่ะ
ไปแจกที่ซอยลาซานซอย6กันนะครับ
ค่ะ
ครับก็ อาหารเนี่ยก็เตรียมไป100 กล่องนะครับเป็นการแบบเซิร์ฟประเดิมก่อนเพราะว่าเป็นกิจกรรมแรกที่จัดเองนะครับคือมี
อืม
เป็นรู้จักกับพี่คนหนึ่งที่เขาอยู่ถิ่นตรงนั้นนะครับแล้วเขาก็มีความตั้งใจที่เหมือนกันเขาก็เลยบอกว่าแถวแถวบ้านเขาเนี่ยก็มีที่แบบ
อืม
มีคนที่ลำบากเหมือนกันนะออฟสนใจจะมาไหม
อืม
ออฟไปบอกสนใจครับพี่แล้วก็แบบ โอนเงินให้เขาไปช่วยจัดการ
อันนี้มีใครไปร่วมแจกกับเราบ้างคะครั้งนี้
อ๋อจะเป็นแบบเงียบๆครับแอบๆเพราะว่าเหมือนกับไปทำ research นะฮะ จะเป็นแบบเพราะว่าอยากให้กิจกรรมครั้งแรกเนี่ยเป็นแบบ
<chuckles>
private หน่อยนะครับก็จะไม่ได้ประกาศอะไรแบบตูมๆให้ตั้งใจว่าเอาแบบว่า มีใครเดินผ่านมาแล้วก็จับมือคุยกันเลยว่าพี่เป็นยังไงบ้าง
อืม อ่า
อยู่กี่คนอะไรอย่างเงี้ยก็แจกข้าวไปตามจำนวนของคนในครอบครัวได้เห็นความสุขของ คนอื่นๆน่ะ
อืม
มันก็จะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นไปอีก
อืม
มันก็จะทำให้เราอยากที่จะจัดกิจกรรมแบบนี้ บ่อยๆอะฮะน่าจะเร็วๆนี้ครับแต่ว่าจะเป็นที่ที่กว้างหน่อยแล้วก็โล่งแจ้ง
อืม อืม
แล้วก็จะประกาศให้ทุกคนรู้ทั่วกันมากกว่านี้ด้วยครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะน้องออฟ
ครับขอบคุณครับ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
นอกจากนั้นนะครับเจ้าตัวก็ยังได้พูดถึงการไลฟ์รวมตัวกันล่าสุดนะครับของกลุ่มเพื่อนๆ AF2 นะครับที่เรียกว่าไม่ได้หาโอกาสมาเจอกันง่ายๆเลย เนื่องจากว่าทุกคนเนี่ยอยู่บ้านกักตัวกันเลยชวนมาทำโปรเจกต์นี้ ใช้เวลาคุยกันเพียงแค่ 3 วันเท่านั้นนะครับซึ่งเรียกว่าเป็นทั้งมินิคอนเสิร์ตมีร้องเพลงมีพูดคุยนะฮะเพื่อแฟนๆหายคิดถึงครบทั้ง 12 คนเลยทีเดียวครับ
ถ้าอยากได้ทองพี่จัดให้2 เส้นถ้าอยากได้เบนซ์พี่เซ็นเช็คให้ฟรีอยากได้เรือยอชต์พี่จอดไว้ภูเก็ตนะอยากไปเสม็ดพี่ซื้อ ticket ทันที อยากไปเกาหลีบอกรักพี่ขับ